ลังจิตหมอดูตาทิพย์หรือเรียกภาษาอังกฤษว่าผมเป็น psychic นะครับ P S Y C H I C psychic คือผู้หยั่งรู้นะครับ หนังสือเล่มแรกที่เขียนมาเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วในปี สองพัน ผมเขียนเรื่องพลังจิต เพื่อการหยั่งรู้และการรักษาโรค ฉะนั้นใครที่มีพลังจิตก็สามารถหยั่งรู้ได้ทุกอย่างแล้วรักษาโรคตัวเองได้ด้วย ฉะนั้น วิธีการเป็นหมอดูพลังจิต หรือหมอดู เอ่อหยั่งรู้ทุกอย่างมาจากลมหายใจสมาธิโพเพทัสนะครับ ใครก็ฝึกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ ไม่จำเป็นต้องมี บทเขาเรียกประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนเลยก็ได้ หรือใครอยากจะเป็นหมอรักษาตัวเองด้วยลมหายใจโพเพทัสหรือสมาธิโพเพทัสก็สามารถทำได้นะครับ เข้าไปดูในช่องของผมนะครับ ช่องหมอแกนโพเพทัสใน YouTube Channel โพเพทัส Thailand พิมพ์คำว่าสมาธิโพเพทัสห้านาทีแบบลืมตา หรือการทำ fasting น้ำดื่ม water fasting หรือว่าการนอนแบบโพเพทัส เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงทำอย่างไร การทานอาหารมื้อเดียวทำอย่างไร แบบโพเพทัส ทั้งหมดนี้เป็นทฤษฎีโพเพทัส ซึ่งผมเป็นคนคิดค้น แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้ จะอายุเท่าไหร่ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ไม่จำกัด แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องว่าจะมีเงินมีทอง ยกเว้น คนที่อยากจะเรียนขั้นสูง ก็เช่นกันครับ เหมือนเราอยากจะเป็นช่างตัดผม ช่างภาพ เป็นหมอนวด เพื่อสุขภาพ หรือว่าเป็นช่างยนต์ ช่างกล ช่างไม้ หรือว่าช่างออกอะไรพวกเรียก welding ก็สามารถทำได้ด้วยการเรียนสูงขึ้นของวิชาโพเพทัส ผมมีสอนอยู่สองวิชานะครับ ลมหายใจโพเพทัสเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการสอนครั้งแรก แล้วก็เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม ก็เป็นการสอนครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยสอนมาก่อน ยกเว้น ในอดีตตอนปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ผมเคยสอนวิชา ขั้นสูงของโพเพทัส ซึ่งมีผู้เรียนไม่กี่คน ก็มีหลายคนเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศทุกจังหวัด มาเรียน แต่ ทั้งหมดแล้วเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ ที่ติดตามผมมาระยะหนึ่งหลายปี ห้า ปี หก ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี แล้วเห็นว่าผมเนี่ย สอนวิชาลมหายใจโพเพทัส ก็เลยอยากจะต่อยอดแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ มีเยอะแยะครับ แต่บางส่วน จนในที่สุดอยากจะเผยแพร่ให้กว้างไกล ก็เลยทำช่อง YouTube ของผมขึ้นมา แล้วผมก็สอนเรื่องของสมาธิห้านาทีแบบลืมตาหกสิบหกรอบ ทำวันละห้านาทีหลายๆรอบให้ได้หกสิบหกรอบ ครั้งละห้านาทีไปเรื่อยๆ ทั้งหมดเป้าหมายเกี่ยวเรื่องของการหยั่งรู้และการรักษาโรค ฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถเป็นผู้หยั่งรู้อย่างผมได้ หรืออยากจะเป็นหมอดูตาทิพย์แบบผม ยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม อยากจะดูดวง หรืออยากจะเป็นหมอดูแบบผม ผมมีลูกศิษย์หลายคน ก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง เหมือนลูกเทรย่าเงี้ยก็ทำ TikTok โพเพทัส แอท โพเพทัส สิบหก สิบหก เขาก็เผยแพร่เรื่องของพ่อแกน วิดีโอการไลฟ์ทุกวัน เขาก็เป็นหมอดู ก็ใช้ แอท โพเพทัส สิบหก สิบหก เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวดีๆ ส่วนเมียผมเดินไปกับผม ไม่ใช่แค่เมียอย่างเดียว เป็นหมอดูพลังจิตด้วยหมอคลิป ใช้ไลน์เดียวกับผม ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง